เป็นสีฟ้าหน้าจอ
เป็นแบบช่างสงสัย
ทำอะไรอ่ะ แต่นี่เราทำยังไง
ก็มันก็ตก ตกไม่แตกแต่ไม่ต้องทำตกนะไม่
ไปที่ไปถ่ายไป
น้องไม่หวานน่าบวมมาก
กลุ่มป้าจุกป่ะครับ
ถ่ายที่
ไม่มีใครเข้าเหรอ
เอามือถือไปมือถือไป
ใส่น้ำตาลไหม
เตรียมมือถือถ่ายคลิป
เร็ว
ไปเร็วเดี๋ยวน้องไปแล้วนะอย่าช้า
น้องๆอยากได้ภาพแปลกๆไหมครับ
<laughs>
ใครเดี๋ยวจะถ่ายรีบถ่ายหน่อยเนาะเดี๋ยวพี่
ไปไปไป
บอกสิ
ไม่ไปละ จะไปด้วย
พี่บอกก่อน
ไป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 ถ่ายไม่เป็น
อุ้ย
ผู้ตายหล่น
กล้องเกต
ไปกับผมไหมหรือไป โอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่น
โทษ
โทษทีไม่ค่อยมี
ได้หรอไม่กอดอ่ะ ได้หรอไม่กอดอ่ะ
ก็กอดธรรมดาเนาะ
จับมือได้ค่ะอุ้ยเดี๋ยวพี่แคปชั่น moment ซึ้ง
กล้องเมื่อกี้กล้องพี่จอยอยู่ไหนอะ
จะถ่ายรีบถ่ายนะถ้าแป้งมาไปเลยนะ จะต้องไป
อุ้ยดูจี้
น่ารักจัง
ปิงอ่ะ
แคปชั่นที่ แคปชั่นเดี๋ยวดูแคปชั่นตั้งแต่3 วันที่แล้ว
จับท่านี้ท่าเดียวอ่ะ
ไปที่ไป ใครยังไม่ได้ถ่าย
ครับคุณแม่เฮ้ย
วัน two three
ทำไมต้องขยิบด้วยอ่ะ
ตัวเตี้ยวันนี้
เฮ้ยแล้วใครจอดรถฝั่งรถน้องอยู่
เจ๊ไง
ไม่ใช่
เรากันหน้ากันหลัง
ไอ้นี่อะดิ
ไม่ได้ไม่หนูไม่กัน
ไปที่ไป เอาเหรอ
เมื่อกี้กล้องใครบ้างอ่ะ
เดี๋ยวหนู
ดูคอดิ ตีป่ะคะ โอเค เดี๋ยวให้ป้าไปจอดตรงรถนะ วิ่งมานี่คงไม่ไหวอ่ะ
แต่คนก็ไม่
ถ่าย
โดนคุณปะวะไม่รู้ ได้
แล้วมันหายไปอีกแล้วอ่ะ หายอ่ะ
แล้วก็ไม่รับโทรศัพท์คนเร็ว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 
เดี๋ยว
พากลับเดี๋ยวพากลับ
เห็นหรือเปล่า
เดี๋ยวได้อยู่ค่ะ แต่ว่าไม่มี
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยว
เอาน้องนาไปใหม่สิไป
ใจเย็นนิดนึงใจเย็นนิดนึง
เอากล้องนี้ก็ได้
ป้าน้องจะไปก็ได้นะ
เอาไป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 ถ่าย
หนูขอกุ้งนะคะ
ได้ครับ
เดี๋ยว
1 2 3อีกลูกค่ะ อีกลูกค่ะ โอเค
ครับ
กลุ่มดูนะคะกลุ่มไหน
ฮะเวลา
อ๋อกลุ่ม
โอ
เคไหม
ที่ทำตาม
ทำตาม
นี่ไงโอ้โหพระเอกในใจป้าขอถ่ายรูป
เจ้าของร้านค่ะ เอาแล้ว
ถ่ายตรงนี้ก็ได้ครับ
ตรงนี้ก็ได้นะฮะ
ถ่ายตรงนี้เลยครับ
ตรงนี้ก็ได้ครับ
ตรงนี้เลยดีกว่าครับ
ได้ได้
เอาเอี๊ยบออกก่อนเป้า
เออก็ดีเหมือนกัน
มาใครจะถ่ายถ่ายน้อง ให้แป้งเอารถไป
โอ้โหตอนเล่นหนังป้าแทบจะไปช่วยฟันในหนังเลย
โอ้
ใช่ ชอบมาก เออ ได้ยัง โอ้ดีใจมากเลยลูกมา เออขอบใจมากอ่ะกิน
ค่ะขออีกรูปหนึ่ง
ครับ
ขอรูปหนึ่งค่ะ
โอ้ยจะจริงหล่อมากมากเลยลูก
สูงมากเลยจ้ะ
นะครับ กล้องจะพัง